สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้งานนะคะ เกี่ยวกับสาย HDMI ที่ลูกค้าได้ไป นี่ส่วนตรงนี้จะสอนในระบบ iOS นะคะ หัวใหญ่ลูกค้าสามารถเสียบเข้ากับ HDMI นะคะ ช่อง HDMI ทีวีได้เลยลูกค้าต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเสียบช่องถูกหรือเปล่านะคะ เหลือ2สายที่เหลือนะคะ ส่วนหัว USB นะคะ ที่เป็นหัวเล็กแบบนี้ ให้ลูกค้าเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ที่มีอยู่นะคะ เสียบได้เลยเหมือนชาร์จแบตนะคะ เหมือนชาร์จแบตทั่วไป และอีกหัวหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถเสียบเข้ากับ สายชาร์จแบตนะคะ ที่เรามีนี่เลย เสียบสายชาร์จแบตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อเข้าบน มือถือของเราได้เลย ดูบนหน้าจอได้นะคะ ถ้าลูกค้าเชื่อมครั้งแรกนะคะ เขาจะต้องให้เรามั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะเชื่อมต่อลูกค้ามั่นใจหรือเปล่าให้คำว่าเชื่อถือได้เลยค่ะ นี่เลยกดแล้วก็รอสักครู่มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าสามารถดูวิดีโอตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย นี่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ลูกค้าอยากดูเต็มจอ
ใหม่ชาอูหลง C+
ลูกค้าอยากดูเต็มจอ
เปิดประสบการณ์ใหม่ของชาอูหลง
นี่นะคะเป็นการแสดงเต็มจอเลย